เฮ้ยมีใครเปล่าวะนะ ไปไม่มี วิ่ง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  เฮ้ยคุ้มกันกูด้วยกูขึ้นรถเข็นแป๊บ ไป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  เฮ้ยมีใครบอกเนี่ยเฮ้ย นี่มึงเสร็จกูแน่ จุดระเบิด นี่ ตายซะเฮ้ย โอ้ยหลบ โอ้ยเหี้ยเกือบไปถีบแม่ง เฮ้ยไอสัตว์โดนกูแน่มึง เออเออไอสัตว์ โอ้โห slow motion เฮ้ยเหยียบปืนนะทุบทุบทุบ นี่มึงเซ็ตกูเฮ้ยถีบไปแล้ว นี่กูลบก่อนเฮ้ย ไอ้ ไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยฉีดฉีดกูจังฉีดปืนฉีดน้ำไม่ใช่สงกรานต์สงกรานต์ผ่านมาแล้วนี่ ยิงขาแม่งเฮ้อ เออ เออ ไอ้เหี้ยใครเพื่อนเลยเฮ้ยช่วยด้วยอย่าอย่า อย่า อย่า อีไอ้เฮ้ยไอ้เหี้ย นั่นย้อนมาหลังกูนี่นี่นี่อ้า เฮ้ยเฮ้ยอ้า ดื้อ ไอ้สโล นี่ อีมันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเหี้ยมันนี่ว่าเอาไอ้สัตว์หลอกกูนี่เฮ้ยหายไปไหนวะ โอ้โห กูอยู่นี่ นี่ อีทุบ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  ไปกูมาแล้วโอเค เฮ้ย เอาเหี้ยทำไมมีสองคนวะเนี่ย เฮ้ย เหี้ยคนไหนตัวจริงเนี่ยไอ้เหี้ยกูในกูตัวจริงเฮ้ยเฮ้ยอย่าอี ตายซะ เออ เฮ้ยเกือบไปแล้วเหี้ยไปต่อ หยิบอาวุธไปแล้วเพื่อน ทุบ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 เออ โอ้พระเจ้าฮ่า ฮ่า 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 กูมาเอง โอ้พระเจ้าหลบก่อนอย่า อย่าโอ้เหี้ย อย่า ยิงยิงมัน โอ้ยเป็นเหี้ยแล้ว แม่ดิมาแล้วเหี้ยวช่วยกันนะ เหี้ยช่วยกันก่อนเอาปืนมา ทุบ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  ปืน ไปต่อ ตายยังเขียด ไปต่อไปต่อ กลับถึงแล้วเพื่อน โอเค ตัวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอเค ถึงแล้ว เย่โอเค ตบมือเลยกู ยี่ เยี่ยมมาก เล่นเหี้ยเลิกแล้ว ไปไปถึงโอเค ลานจอดรถเข็น